สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพามาดู ไม้หายากอีกชนิดหนึ่งนะคะ นี่คือต้นมะลินะคะ นี่ค่ะ ต้นมะลิเขาจะมีลักษณะใบเป็นแบบนี้นะคะ ใบเป็นมันบางๆ ปลายใบแหลมนะคะ เป็นรูปเขาเรียกว่า ใบหอกนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมได้เพาะต้นเองนะคะ จากเมล็ดนะคะ ซื้อเมล็ดเขามาเมล็ดละ35 บาทนะคะ แล้วเราก็เอามาเพาะตามวิธีที่เขาแนะนำมานะคะ ทางสวนของเขาจะแนะนำเรามาว่าเราจะเพาะ แบบไหนชนิดไหน ด้วยกรรมวิธีที่ ผิดแผกแตกต่างจาก ที่เรา เพาะกล้าไม้อื่นๆนะคะ นี่ระยะเวลา ประมาณ นี่คือระยะเวลาที่เพาะกล้านะคะ ประมาณ7 เดือนนะคะ จะได้ต้นประมาณนี้นะคะ ประมาณสูงก็ประมาณ1 ฟุต หรือ1 ฟุตกว่าๆนะคะ นี่ค่ะ เราสามารถจะไปซื้อ เมล็ดพันธุ์ของเขาได้นะคะ ตอนนี้ ทราบข่าวว่าเขาไม่มีต้นพันธุ์จำหน่ายแล้วนะคะ เขาจะ ขายแต่เมล็ดอย่างเดียวนะคะ เมล็ดละ35 บาท แต่ตอนนี้ก็นานมาแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าเขาจะขึ้นราคาอีกหรือเปล่านะคะ ไปเปิดดู เพจของเขาได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ยังใบอ่อนอยู่นะคะ ใบของเขาเวลาขึ้นมาก็จะม้วนๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใบอ่อนเป็นมันวาวน่ากินนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือต้นมะลินะคะมะลิต้นไม้หายาก ตอนนี้กำลังแตกใบอ่อนขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ เพาะแต่ก็ไม่เจริญเติบโต ทุกต้นนะคะ ทุกเมล็ดนะคะ และแต่ว่า เมล็ดไหนมีความสมบูรณ์มาก ต้นเขาก็จะสูงแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเม็ดไหนไม่สมบูรณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต้นก็จะเตี้ยเล็กลงมานะคะ อันนี้ ก็นับว่าสมบูรณ์มากที่สุดเลยนะคะ ในบรรดาที่เพาะไว้นะคะ ต้นนี้สูงประมาณ น่าจะประมาณ50 เซนได้นะคะ จากโคนต้นนะคะ จนถึง ยอดของเขาแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็ประมาณ1 ฟุตนะคะ นี่ค่ะ ประมาณ1 ฟุตนะคะ ก็มีลดหลั่นกันไปนะคะ อันนี้ก็ยอดเขาไม่เจริญเติบโตนะคะ จะแห้ง เหมือนจะกุดนะคะ บางต้นก็ ไม่รอดนะคะ ก็อยู่กับพื้นอากาศ หรือว่าจะเป็นเพราะว่า เมล็ดพันธุ์ของเขาเจริญเติบโตไม่เท่ากันนะคะ ความสมบูรณ์ไม่เพียงพอ เมล็ดนี้เป็นพืช ที่ว่า เขาจะมีลูกนั้นจะต้องมีทั้งตัวผู้และตัวเมียนะคะ คือ เป็นเกสรคนละขั้ว หรือที่เขาเรียกกันว่า เป็นไม้ สองเพศนะคะ เวลาเราปลูกเราก็จะต้องปลูกคู่นะคะ ถ้าปลูกเดี่ยว ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ขอโทษค่ะ จะเป็นตัวผู้หรือว่าเป็นตัวเมีย ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าปลูกต้นเดี่ยวก็ไม่สามารถที่จะมีลูกติดลูกได้นะคะ ก็มีนี่อีกต้นหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่บ้านไร่วังพยอมได้เอาลงดินไปบ้างแล้วนะคะ เป็นไม้ชอบน้ำเป็นไม้หายากนะคะ ลูก ของเขาผลกินอร่อยนะคะ เป็นไม้เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่ใครๆหลายคนก็เรียกหากันนะคะ ถ้าต้นประมาณนี้ก็ประมาณ น่าจะประมาณ500 บาทนะคะ เพราะว่าที่ซื้อมาต้นเล็กนิดเดียวนะคะ ตอนที่ซื้อเขามานะคะ ต้นก็จะประมาณนี้นะคะ ประมาณ เกือบเกือบคืบนะคะ ฝ่ามือกว่าๆนะคะ ที่ซื้อมา ต้นละ120 บาทนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็ยังอยู่เท่าเดิมนะคะ ไม่เจริญเติบโตเลยนะคะ นี่ค่ะ ต้นมีแต่ย่อยลงนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ นี่ค่ะ ต้นเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ยอดแห้งนะคะ ส่วนอันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ไม่รอดนะคะ ยอดกุดลงไปเลยนะคะ อันนี้คือเป็นต้นที่ซื้อมานะคะ ก็ไม่เจริญเติบโตนะคะ อันนี้ที่เพาะเมล็ดเองนะคะ นี่ค่ะ ต้นใหญ่เจริญเติบโตดีเป็นมากๆเลยนะคะ ฉะนั้น บ้านไร่วังพยอมก็ถ้าใคร ชอบต้นไม้หายากแบบนี้นะคะ จะปลูกไว้คนละต้นสองต้นก็แนะนำให้ซื้อเมล็ดของเขามาปลูกนะคะ มาเพาะเองนะคะ แล้วก็ปลูกเองนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ มาบอกกล่าวกับเพื่อนๆเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ